วิธีการเปลี่ยนไอคอนแอป iPhone ง่ายๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนนะครับไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่าคำสั่งลัดนะครับ โหลดเข้ามา กดปุ่มบวกด้านบนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้เลือกแอปที่ต้องการที่จะเปลี่ยนไอคอน ให้เลือกคำว่าเปิดแอปนะครับ กดที่แอปตรงนี้ ผมจะเลือก Instagram และ YouTube เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ สามขีดตรงนี้ เพิ่มไปยังหน้าจอโฮม พิมพ์คำว่า Instagram นะครับ เราจะย้อนเป็นยุคคลาสสิกกันนะครับ กดเพิ่มรูปเข้ามานะ ก็เอาไอคอน Instagram มาใส่นะครับ ใครไม่มีเนี่ยก็ไปหาโหลดมานะ เยอะแยะนะครับ กดเพิ่มเข้าไป อ่า เราก็จะได้ Instagram แบบคลาสสิกแล้วนะครับ ปุ๊บ กดเข้าไป นี่ได้แล้วนะครับ เห็นไหม การตั้งค่านะครับ เราดูว่ามีอะไรให้ตั้งไหม ก็ไม่มีก็เสร็จสิ้นไปนะครับ ต่อไปเราไปทำในส่วนของ YouTube กันนะครับ ผมก็ใช้ไม่ทันนะครับในยุคนั้นนะ ว่าไอคอน YouTube เนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะ ผมก็ไปเปิดดู เออ เราไม่ทันจริงๆนะครับ เราทันก็เป็นตัวแดงๆขึ้นมาแล้วนะ อ่า เพิ่ม YouTube เข้ามาปุ๊บ กดสามขีดตรงนี้ เพิ่มหน้าจอโฮม กดเลือก อ่า พิมพ์ YouTube นะ ตาม ตามเขานะครับ Y O U T U B E กดเลือกรูปเข้ามา ผมก็ไปหาโหลดมานะครับ ในเน็ตเยอะแยะนะ กดเพิ่มเข้าไป ปุ๊บ นี่เราก็จะได้ไอคอนยุคคลาสสิกแล้วนะครับ อ่า เอามาโชว์กันหน่อย ปุ๊บ อ่า เอาไว้ด้วยกัน นี่นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับผม เปลี่ยนไอคอนได้อย่างเท่ๆ เป็นยุคคลาสสิกครับผม อ่า เราสามารถเปลี่ยนตามใจชอบนะ ก็ใช้ใช้งานได้ปกตินะ แต่เครื่องผมเนี่ยเน็ตมันช้านะครับ อ่า จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับ กดออกไปเลย ออกไปออกไป นี่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าชื่นชอบผลงานของผมเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ สวัสดีครับ